โอเคนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมยันเดเระนะคะ ก็จะเป็นแบบแนวไม่ใช่แนวเป็นของปลอมนะคะทุกคน ทำคล้ายกันเฉยๆนะคะ กดเข้าสิเว้ย นี่นะคะ ทุกคนก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ชาวผู้ติดตามช่อง GuPro Anime เกมด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม อะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนเดิม วันนี้นะคะเราเป็นเด็กที่โดนบูลลี่นะคะ วันนี้ฉันจะมาแก้แค้นนะคะ แล้วเราจะกดเริ่มกันเลยนะคะ โอเคโอ้ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ตอนแรกจะทำคลิปตั้งแต่เอ่มกี่โมงวะ ทำคลิปตั้งแต่สองทุ่มนะคะ แต่ต้องลบคลิปเพราะว่าเออ คนในบ้านค่ะเยอะมาก ขอเสื้อขอเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วไปโรงเรียนดีกว่า โอ้มันมีจับเวลาด้วยเหรอเพิ่งเห็น ไปโรงเรียนดีกว่า ไม่อยากไปเลยนอนอยู่บ้านได้ไหมเนี่ย Home school home school ไม่ค่อยอยากจะวิ่ง ยินดีต้อนรับเข้ากับโรงเรียนใหญ่ๆโหมโหเกณฑ์ โอ้ยอย่าตามฉันสิ พวกยายสตรอเบอรี่พวกนี้ จะกระทืบมึงแน่ ทำไมฆ่าครูไม่ได้วะ ใช่ไหมคะอาจารย์ เสือค่ะ คิดว่าจะฆ่าอีคนที่มันอยู่ชมรมดอกไม้นะคะ ชมรม เอ่มสีทอง ไว้สภาวะ สภาอย่าเห็นตะไคร้ที่ฉันถือนะไม่งั้นฉันทืบเธอแน่ เพราะว่านางนี้นะคะ แต่ตัววิ่งเหมือนที่ฉันเดาได้เลยว่านางเป็นสภา เพราะว่านางหยิ่งมาก เดินกระเทยค่ะ หนูไม่มีอะไรนะคะสภาหนูเป็นพวกบริสุทธิ์ พูดพ่อง นะคะ ถ้ามีคนเห็นศพนี่ลำบากนะเนี่ย โอ้หนูไม่โดนบูลลี่มาจากไหนลูก ว้ายมันมันจะมัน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  โอ้ยเกลียดตรงนิ่งๆอย่างนี้แหละ โอ้ย หัวหน้าชมรมดอกสีทองมาแล้ว จงชื่นชมต้นไม้ของแกเป็นครั้งสุดท้ายซะ เพราะว่าแกจะไม่ได้เห็นต้นไม้ของแกแล้วนะคะ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันพูดสตรอเบอรี่ได้เพียงนี้ หนูไม่ทำแล้วค่ะ ฉันขอ หน่อยสิ เราอย่าเพิ่งเก็บหลักฐานนะคะเพราะว่าตอนนี้เราต้องไปทำความสะอาดก่อน ก็เราจะติดจะติด ต้องรีบเดินไปห้องน้ำแล้ว เร็วสิเร็วสิเร็วสิเดี๋ยวสภามันเดินวิ่งกลับมานะ ขอกดคำได้ไหม กดคำตรงไหนเรายังไม่รู้เลยทุกคน วิ่งกลับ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  เราสามารถเอาคนมาทิ้งในถังขยะได้หรือเปล่า ไม่รู้นะคะเราจะลองดูนะคะ สภาอย่าเสือก ขอโทษค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะไม่ได้ปิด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  ใช่ไหมน้องแมวซื้อซื้อซื้อ อะไรมันไม่มีประโยชน์เลย เอาแต่ไก่ยัดปากแม่ด้วยปะเนี่ย ไว้กดเก็บตรงนี้ดีกว่าลืม ขั้นตอนแรกนะคะเราอยากให้อาจารย์ <gasps> ยายนี่น่าเลี้ยงมากยายนี่น่าฆ่าทิ้งมาก เธอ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 เสียวเธอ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 เสียว เอาลืมกด E save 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 yes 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 น้อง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 นี่ไปเอาอาวุธแล้วเร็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 ว น้องแมวไม่เห็นเนาะ แล้วฉัน อุ้ยพอเราเริ่มฆ่าคนใช่ไหมทุกคน ดูน่ากลัวใช่ไหมทุกคนก็เหมือนแบบจะแบบเริ่มตามเราแล้ว โอ้ยฉัน เฮ้ยทุกคนพอแบบ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เอ่อตอนนี้นะคะเราเราเริ่มจะแบบเราเราจะไม่มีสติแล้วนะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะพอดีเออหนูไม่ทำอาหารแล้วแบบมันจีซอสเปื้อนนะคะพอดีเดี๋ยวต้องใส่นะคะซอสเปื้อนนะคะ เข้าใจก็ต้องเข้าใจหนูนะคะ เอาเอากูเดินตามเอาเอาผมมันมืดทุกคนมันก็อะไรนะขอปรับโทรศัพท์ก่อนนะ ไปไหน What? ทำอะไร เอา เอา ตอนนี้คือเสียงตกใจ เราตามหาอาวุธก่อนนะคะ มันก็ตามเรื่องหาบ่อยๆ ต้องขอดูแมปแปลกๆนะคะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าน่ากลัวเนาะ แต่มันก็ไม่สามารถทบทานคนอย่างฉันได้หรอกนะคะ เอ้า น้องทำตัวแปลกๆสิลูก นี่มันใหญ่สกอยนี่หว่า อ้าวจริงด้วยใหญ่สกอย ใหญ่สกอยเจอเห็ดไม่ใช่บาสกอยมีดกูหาย เอา เกมเกมเกม คุยกันหาไม่ใช่คุยกันหาเลยเหรอ ยังไม่รู้เลยกดรีเซ็ตตรงไหนนี่คือปรับอะไรวะ ตอนนี้นะคะฉันรู้สึกว่าตัวละครฉันเริ่มหนักกูแล้ว หมีหน้าตะฆ่าทิ้ง กันจริงๆเลยที่ทันบนเนี่ย โอเคนะคะทุกคนเกมนี้มันก็มีเจ็ดแบบด้วยกันขอคิวเข้ามาขอสคริปต์นะ โอเคนะคะทุกคน เราก็กลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เอ่อ เกมอ่าอ่ารู้สึกว่า เหมือนเราต้องฆ่านักเรียนทุกคนให้หมดโรงเรียนเลยนะคะเนี่ย อาวุธเราใช้ได้แค่อาวุธเดียวนะคะ เราไม่สามารถใช้อาวุธนี้ได้ ไม่รู้เหมือนกันเกมน่าจะมีปัญหาทางที่เราอยากสร้างไม่เสร็จ ฉันไม่สามารถแบบฉันไม่สามารถเข้าสภาได้หรอ ช่วยนะ กลับมา นี่กูอยู่นิ่งๆไม่ได้หรืออีสภาเวนี่ ไม่ สภาสายตาดีเกินนะคะ ครูขากูไม่เห็นหรอกเพราะพวกตาบอด อะไรฉันฉันไม่ทำอะไรเธอ อีพวกที่มันอยู่ในชมรมดอกไม้สีทองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ขอวิ่งเล่นหน่อยละกันตุ๊บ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  โรงเรียนนี้ไม่ไม่มีชุดพละเกียรติมากเลย ใช่ไหมน้องแมว ไม่รู้นะคะว่าทำอะไรกับน้องแมวได้ เราจะฆ่ายายนี่ก่อนนะคะเพราะว่ายายนี่มันพวกแบบ ส่วนพวกนี้ก็ใส่ตาสั้นนะคะ ฆ่าเราจะฆ่าเอผมน้ำตาลก่อนแล้วหลังจากนั้นจะฆ่า เสือกผมทองนะคะ ชมรมดอกไม้ สวัสดีค่ะ ดอกไม้สีเหลืองสุดสวยของใครก็ไม่รู้นะคะ วาง แลน วิ่ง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  ชมรมดอกไม้ก็เสียกันไปแล้วนะคะ โอ้ยฉันฉันเดินไปกับแพ้ ชมรมดอกไม้เสีย เราต้องให้สภานักเรียนเดินไปไกลๆก่อนนะคะ เสียยังเอ่ย ไปยังเอ่ย พอดีช่วงนี้เพื่อนฉันอยากกินลาบซอยจุ๊อะเธอเธอเธอ เธอพวกเธออย่าตาดีนะ เดี๋ยวนะอีอีไม่ อีสภาอีสัตว์ มึงโดนกูแน่ เดี๋ยวฆ่าคนนี้หมดโรงเรียนแม่ง รู้สึกนะคะว่าเกมนี้ทำให้ดิฉันนะคะหัวร้อนมากค่ะ มอง มองหาป้าเสงอะไรครู ถ้าฆ่าตั้งแต่เริ่มต้นก็คงจะ แตกกระเจิง นั่นนะคะว่าเราจะทำแบบนั้น ถ้าคนที่เหลือเป็นคน เอ้ามันไปบอกใครวะ คนงงไหมว่ามันไปบอกใคร อย่าบอกนะว่ามันไปบอกอีอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ก็ไม่มี มันไปบอกพี่แท่งเสียบใครวะ มันน่าจะไปบอกอีกคนนึง ดัก นะคะ โอ้โอ้ ทุกคนเรื่องใหม่มีชื่อว่า เราจะทำเรื่องเกี่ยวกับชายนะคะ อ๋อชื่อผมเซลอ้าว เรื่องนี้ชื่อว่า นะคะเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนดีนะคะ ว่าจะเป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงหรือว่าหญิงรักชายหรือว่าเซลเซลเซล มอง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 หาอะไรจะสาว นั่นแหละนั่นแหละสวย ฉันสามารถทำเกมบั๊กได้ไหม ไปละ โอเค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 แลแลแล เพื่อไม่ให้สภาเสียวเห็นนะคะ เราก็ต้องวิ่งไกลหน่อยเพื่อไม่ให้สภาเห็นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะจริงจังมากเพราะว่าอีพวกนั้นมันจะเสลอไปดูดูนะคะ เปลี่ยนเสื้อ สุดสุด สุดสุดคืออะไรวะสุดอะไร แหลนวิ่งกระชากใจเลยค่ะแม่ สภาสภายังไม่มาสภายังไม่มา สภายังไม่มาใช่ไหม สภาสภา แลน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 ไปเปลี่ยนเสื้อรอบที่สอง วิ่งค่ะวิ่งวิ่งค่ะรันรัน ฉันเล่นเกมจนฉันเซียนแล้วเนี่ย ไปบ่อยเกิน เลยเซียน สวัสดีค่ะ เอ้ามันไปบอกใครว่ามันบอกสภาแน่เลย โอเคก็น่าจะเล่นแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ไหนๆเราก็ทำโปรไฟล์เลยแล้วกันได้ปกช่องเลย ยิงยักโซ ภาพสวยนะทุกคนชอบมากเลยอะ ถ้ามันไม่ใช่แนวยันเดเลยนะก็คือจะแบบจะแบบตลกตลกใส เนี่ยก็แคปเลยนะคะ แคป เอาทำหน้าปกช่อง ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า